ในช่วงเดียวได้นะคะปูนก็ได้ไปบุกการาจค่ะแล้วก็ไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของรถเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหได้ความรู้แล้วก็ได้เห็นรถอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยค่ะพี่โก้
แต่พี่เห็นเทปหนึ่งครับน้องปูนไปเจอ Batmobile มาแล้วยอดวิวใน YouTube นี่ 300,000 กว่าวิวเลยอะคันเนี้ย
โอ้ใช่ค่ะพี่โก้เพราะว่ามันมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็ต้องยกย่องฝีมือเจ้าของนะคะที่เขาเป็นสถาปนิกไม่ใช่ช่างยนต์นะพี่เป็นสถาปนิกที่สร้างรถคันนี้ที่เหมือน Batmobile ของจริงเลย
ใจรักล้วนๆนะ
ใจรักล้วนๆสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
อันนี้คือรถแบทแมนเลย
ใช่ครับ
เล่าความเป็นมาเป็นไปก่อนค่ะคุณพี่
คือจริงๆจริงๆไม่ใช่คันแรก
อ๋อเหรอ
ใช่ มีเป็นทำปี แบทแมนมีหลายเวอร์ชัน
ค่ะ
ผมทำของปี 1989 เป็นคันยาวๆแฟนตาซีหน่อยทำมาคันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับแล้วเสร็จแล้วทำคันนั้นเสร็จก็มาทำคันนี้ต่อ ครับแล้วก็มาทำมอไซค์
มาทำมอไซค์
ใช่
อ่ะแต่ตอนนี้คือมันเหมือนของจริงมากๆอันดับแรกขับได้หรือเปล่า
ฮะ ขับได้
แต่ว่าขับไปท้องถนนจริงๆไม่ได้
ใช่
ถามถึงแรงบันดาลใจหน่อยค่ะว่าทำไมเราถึงสร้างรถนี้ขึ้นมาแล้วเอาอะไรยังไงชิปมายังไงอะไรบ้าง
คือ
ค่ะ
พวกเนี้ยเราก็พยายามจะแกะแบบจากในหนัง
อ๋อ
อ่ะก็คือเราชอบ
ค่ะ
มันก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนกับที่น้องๆที่แต่งคอสเพลย์อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เรา ไม่ได้แต่งคอสเพลย์เราก็แบบชอบทำรถเราก็มาทำแต่ว่าถามว่าความรู้เรื่องรถไหมเราไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ เอาจริง
ใช่ความรู้เรื่องรถนี่น้อยมาก
ตายแล้ว เหรอ
ครับอาศัยแบบ ใช้ดีไซน์เป็นสถาปนิกก็ใช้ดีไซน์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช้ 3D เป็นใช้อะไรเป็นก็ไม่ค่อยๆสร้างแล้วก็อาศัยเครื่องยนต์ก็ไปถามคนอื่นเขา
อ๋อเหรอ
ตามช่างใช่
ก็คือเอาง่ายเราแกะแบบออกมาจากในหนังเลย
ใช่ ใช่
ระยะเวลาในการสร้างนี่ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะพี่
คันนี้ผมดองมา7 ปีแล้ว
7 ปีเดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันบ้าง
คือรถคันนี้
ค่ะ
เป็น รถในหนังเรื่อง The Dark Knight Batman The Dark Knight
อ่าอ่า
The Dark Knight เนี่ยคัน โนแลนอ่ะ คนที่เป็นผู้กำกับอ่ะ
อ่า
ผมว่าเขาออกแบบรถได้ ทีมทำหนังกับทีมทำรถเนี่ยค่อนข้างเหมือนจริงคือเหมือนใช้งานได้จริงอ่ะ
อืม อืมอืมเกิดเห็นเนี่ยความโดดเด่นก็คือรูปลักษณ์เนาะ
ครับ
ที่คุณพี่สร้างเหมือนของจริงเลยขนาดเนาะเครื่องยนต์บ้าง
เครื่องยนต์เราใช้โตโยต้า
อ๋อ โตโยต้า
ใช้ซ่อมง่ายๆหาอะไรง่ายๆในบ้านเราเครื่อง 8สูบฮะ
ง่ายๆเลย เรามาดูรอบๆบ้างดีกว่าเนาะในการตกแต่งขนาดล้อเหมือนจริงสมจริง
ครับ คือคอนเซ็ปต์ของรถคันนี้
ค่ะ
มันไม่มีตรงกลาง
อ๋อใช่มันต้องมีแกนในการ
กา รเลี้ยวมันจับอย่างนี้
เออ
มันจับอย่างนี้ ใช่มันก็ทำให้เลี้ยวยากด้วยแผนนี้ฮะ มันจะเลี้ยวไปใช้ระบบไฮดรอลิกเลี้ยว
อ๋อ เหรอคะ
มันก็เลยยาก
คุณผู้ชมแล้วคือข้างในเนี่ยภายในเนี่ยมีจออะไรยุบยิบยุบยิบหมดเลยใช้ได้จริงไหมคะ
ใช้ได้จริง
จริงเหรอ
ใช่
มันเอาไว้ทำอะไรคะพี่
ส่วนใหญ่อะเอาไว้มองรอบคัน อันนี้ไอพ่นหลัง
แล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ต่อแค่ท่อไอเสียออกเองฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็มีก็ได้เสียออกฟู่แต่ว่า
ใช่แค่นั้นใช่
เราทำเหมือนกับของจริงเลยขนาดกว้างของล้อนี่มันยังไงคุณพี่
ใช่ อันนี้ขนาดกว้างของจริงแล้วก็ดอกยางของจริงเอาเรียกว่ายี่ห้อเดียวกับในหนังอ่ะ
อ๋อเหรอ เหรอ เหรอ
ใช่ไปดูมา
อ๋อ
ไปคุยกับเขามาบอกมันยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แหมมาถึงตอนนี้นะคะหนูเนี่ยแอบไปบุกการาจของคุณก้องมา รวบรวม BM ยุค 90 อุ้ยถูกใจคุณผู้ชมมากเลยค่ะ
โอ้หลายคนก็เล่นกันเยอะนะน้องปูนตอนนี้รถยุค 90 ทั้งฝั่งญี่ปุ่นทั้งฝั่งยุโรปเลยราคาดีน้องปูน
อุ้ยตายละ
แต่ตลาดนี้เขาก็ไม่ธรรมดา
ใช่ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชม
ดูซิ่งมากเลยนะครับ
แหมคุณพี่ต้องซ้อมไว้ก่อนเห็นว่า
<laughs>
รถคันนี้คุณพี่ทำมาเพื่อเป็นการแข่งขันเลยทีเดียว
ครับ
มันยังไงคะคุณพี่
ก็จริงๆรุ่นนี้คือ BMW 1602 นะครับ
ค่ะ
ก็สมัยก่อนก็เป็นรถแข่งคันหนึ่งของ BM เหมือนกัน BM เขาใช้แข่ง
อ่า
นะครับแล้วผมก็ทำตัวเป็นเหมือนรถแข่งคันหนึ่งแต่ก็ไว้ขับเล่นแถวเลียบด่วนเนี่ยครับ
เออก็ไม่ได้แข่งเนาะ
<laughs> ครับ
นี่ก็คือซีรีส์8 มันยังไงคะคุณพี่
ครับ ก็เป็นรถปี 9 ปลายๆของ BM มานะครับเป็น
ค่ะ
Grand Tourer ฝรั่งเรียก Grand Tourer คือ 2 ประตูแต่มี ที่นั่ง 4 ที่นั่ง เป็น
อ๋
2 ประตูรุ่นใหญ่ของ
อ
BM ครับ
ค่ะ
ครับก็เป็น iconic ของ BM ตัวหนึ่ง ในยุคนั้นครับ
ก็คือว่าเหมือนที่คุณพี่บอกไปว่าในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีไม่ถึง10กว่าคัน
เข้าใจว่ามีประมาณ10 คันแต่เคยเจอกันจริงๆนะมี meeting เล็กๆ4-5 คันอะไรเงี้ยครับ
ทำไมมันถึงหายากคะ
ครับ ก
ในรุ่น็นี้
ผมรู้เป็นซีรีส์8ด้วยได้ราคาด้วยอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนค่อนข้างน้อยแล้วก็
อืม
มันจะมีรถตัว 840 กับ 850 840 เครื่อง 4,000 850 เครื่อง 5,000เงี้ยครับตัวเครื่อง 5,000 ก็จะ maintenance ค่อนข้างยากหน่อยคันนี้โชคดีคันนี้840
อ่า
ก็เลยยังวิ่งได้อะไรได้ค่อนข้างง่ายครับผม
แล้วมีการซ่อมบำรุงอะไรเพิ่มเติมไหมคะอันนี้
ก็เคย service ไปก็10 ปีละหนอะไรเงี้ยครับตั้งแต่ตอนแรกซื้อมาก็มีทำช่วงลงช่วงล่างหน่อยให้มันเดิมทั้งหมดก็จริงก็ค่อนข้างทนทานดี
ค่ะ ทนทาน
เนื้อนะปี 97 98 เนี่ยครับคันนี้ ช่วงล่างเขาปรับแข็งอ่อนได้กดปุ่มแข็งอ่อนได้หมดปัจจุบันเลย
หรอ
ครับ
แล้วตัวเครื่องได้เปลี่ยนไหมคะ
เป็นเครื่องเดิมครับเป็นเครื่อง 4,000 เครื่องเดิมเลย
เครื่องเดิมแล้วคุณพี่มีอะไรไหม
ครับ ก็จริงๆ BM เขาจะมีแชร์เครื่องยนต์กันอย่างถ้า
อ่า
ซีรีส์5ตัวใหญ่ก็จะเป็นเครื่องอันนี้หรือซีรีส์7ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยค่อนข้างอะไรค่อนข้างหาง่ายสำหรับ
อ๋อ อืม
BM ครับ
อืมแล้วมีไฮไลท์ตรงไหนที่มันเป็นจุดเด่นเหลือเกิน
จุดเด่นของคันนี้คือเขาเรียกว่า B-Pillar ครับที่ไม่มีเสากลางก็จะทัศนวิสัยค่อนข้างกว้างรถยุคนั้นจะมีช่วงหนึ่งมีไฟ pop-up หลายยี่ห้อนะครับแต่หลังเนี่ยด้วยกฎหมายเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไฟ
ค่ะ
pop-up ไม่มีละ
อืม
ก็เลยจะเป็นค่อนข้างเป็น iconic ของเขาอย่างหนึ่งครับ
แล้วภายในคุณพี่ได้เปลี่ยนอะไรไหมคะ
คันนี้เดิมทุกอย่างเลยครับโชคดีได้รถสภาพดีครับผม
เดิมเดิมเดิมทุกอย่างเลย ยังขี่ได้ปกติ
ขี่ได้ปกติครับไปส่งลูกประจำวันนี้
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นะเราไปดูรถนะคะฝั่งเยอรมันมาญี่ปุ่นเขาก็ไม่แพ้กันนะคะพี่โก้
อย่างที่บอกรถยุค 90 ตอนนี้ราคาดีจริงๆนะแต่ตอนนี้ไปดู GTR นะ Skyline GTR Godzilla ของคุณเฮงนะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดของแกนี่ก็สุดเหมือนกันฮะ
คันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
คล้ายๆรุ่นแรกๆเลยปี 1973
ค่ะ
เป็น Skyline เขาเรียกว่ารุ่น 40 40 ก็เป็นแบบเขาเรียกปู่เลยตอนนี้
คุณปู่
คุณปู่เลย
ค่ะ
ใช่แล้วก็ มันเป็นรถที่ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็น collectible แล้ว
ก็คือตำนานแล้วล่ะหายากแล้วล่ะ
ใช่ตำ นานแล้วหายากใช่ใช่ก็คือคันนี้ก็คือมีเปลี่ยนล้อมา
เป็นล้อ
กระทำช่วงล่าง
เครื่อง
เครื่องเดิม
เดิม
ภายในเดิมหมด
เดิมหมดเลย
ใช่แล้ว
ทุกอย่างเดิมหมดแต่เปลี่ยนล้อเฉยๆเป็นโช้ค
เปลี่ยนล้อกับทำโช้คเปลี่ยนโช้ค ใช่ครับผม
คุณพี่ ฝ่าฟันยากไหมกว่าจะไปเอาคันนี้มาได้เอาคุณปู่คันนี้มาได้
โอ้ ก็คิดนานนะเพราะราคามันก็สูงอยู่
<laughs>
<laughs> ใช่
ตอนนู้นใช่ไหมอันนี้ซื้อได้มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนู้น โอ้ประมาณ5 ปีแล้วมั้ง5 ปี
5 ปีแต่หลังก่อนหน้านั้นก็หนูว่าก็ไม่ได้นานมากก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ขึ้นแล้วฮะราคาตอนนี้ GTR นี่ไป สอง
ไปไกลมากแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปไกลเลยครับ 3-4 เท่าแล้วฮะ
คันสีแดงก่อนคุณพี่
คันสีแดงก็นี่คือเขาเรียก R Skyline R33
R33
ใช่ 33
อันนี้เขามีความพิเศษยังไงบ้างคะคุณพี่
คือคันนี้ก็คือจะเป็น body part เป็น 400R
ค่ะ
แต่คือเราไม่ใช่รุ่น 400R นะแต่เป็นเราซื้อ body part ของ Nismo อ่ะ แล้วก็มาตกแต่งคันนี้โดยใช้ body part 400R มันก็จะเป็นรุ่นท็อปของรุ่นนี้
ของตัวนี้อีก
ใช่เราก็จะให้ดูเครื่องได้เครื่อง
ไหนดูซิ
นี้
ตายแล้ว ตายแล้ว ความพิเศษของตัวเครื่องบ้างค่ะคุณพี่คะ
ก็อันนี้ก็คือเราก็มีโม ลูกสูบก้านสูบอยู่แล้วแล้วเป็นเทอร์โบเกดดี้คันนี้ก็ทำแรงม้าประมาณ600กว่าม้าครับ
ค่ะ 600 กว่า
ใช่ 600กว่าม้า
แล้วเครื่องเนี่ย มันโดดเด่นตรงไหนบ้างคะพี่
คือพวกเครื่อง RB เนี่ยเป็นเครื่อง RB 26
ค่ะ
เครื่องโดดเด่นก็คือ มันก็คือเป็นยุค 90 นะเกียร์ธรรมดามันก็ได้ feel แบบว่าเทอร์โบมา fast รอบสูงๆดึงอะไรเงี้ย
แบบโอ้
ใช่มันไม่เหมือนรถใหม่ๆแบบมันไปเลยใช่ไหมอันนี้มันต้องรอรอบก่อนพอเทอร์โบ
ค่ะ
kick down มันค่อยฟึดอะไรเงี้ย
ก็ feel เหมือนเราขับขี่รถแข่ง
มันก็ ใช่แบบ
อยู่ตลอดเวลา
ใช่
ได้อีกอรรถรสหนึ่ง
ต้องครับผม
เนาะ
ใช่ก็ประมาณนี้คันนี้ก็ประมาณนี่แหละ R33
ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
โอ้มันตอนนี้มันก็แล้วแต่เลย3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านมันแล้วแต่ คือแล้วแต่คนจะขายอ่ะผมพูดง่ายๆตอนนี้นะ
โอเค
ใช่ใช่คันนี้เป็น R34 V Spec 2
ค่ะ
ใช่มันก็จะคือจะมีแบ่งหลายรุ่นอ่ะ
ค่ะ
ใช่แต่นี่ของผมเป็น V Spec 2 คันนี้ก็มีทำเครื่องมาแล้วก็เทอร์โบอะไรเงี้ย คือเครื่องก็จะเป็น RB 26เหมือนกันใช่แล้วก็
ค่ะ
อันนี้จูนมาประมาณ500กว่ามา
500กว่าม้า
ใช่นี่
ขอถามนิดนึงค่ะคุณพี่ขาเวลาเราไปทำเครื่องเนาะพวกอะไหล่ต่างๆหรืออะไรแบบนี้มันก็ต้องมีอู่รถประจำที่เราทำอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ อ๋อ ใช่ใช่โอ้คือตอนนี้เครื่องพวกนี้มันก็ทำได้หลายอู่แล้วเพราะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามัน RB 26เนี่ยมันมีนานแล้ว20กว่าปี30ปีแล้วทุกอู่ทุกคนก็ทำได้หมดอะส่วนใหญ่ตอนนี้นะ
แล้วสมรรถนะในการขับขี่เป็นไงบ้างคะคุณพี่
อ๋อ ไอ้ Skyline ขับ4อยู่แล้วแล้วก็เกียร์ธรรมดาเหมือนเดิมใช่ก็ได้
เหมือนเดิม
feel นั่นนะ
feel รถซิ่งรถแข่งเนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่
แล้วทั้งหมดนะคะก็คือสิ่งที่เรารวบรวมที่สุดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เราสองคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนพบกับ All We Drive สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ